สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบหกพารวย chanel เด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าบ่ได้ปล่อยประตูไส้ไปเล่า ที่บ่ได้ปล่อยเล่าไปเล่าประตูไส้ตอนเช้าไปเนาะ มันมีจังสี่แม่ผลสิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าปูเอาหยังมาเขียนเรียบร้อยแล้วล่ะกำลังสิเริ่มเขียน บ้านข้างๆนี่เขามีงานเขาก็เลยเปิดเพลงขึ้นมามันเลยปล่อยปล่อยบ่ได้ พอเขาปิดเพลงมันก็ ค่ำแล้วมันหมดเวลาปล่อยแล้ว ค่ำมาหกโมงเขาก็เปิดอีก บ่มีเวลามื้อนี้เขาก็เขาหัวตะปิดนี่ก็เลยเอาเอา ปล่อยให้พี่น้อง ให้หูจักเด้อขอโทษขออภัยหลายๆมีผู้ถามมาอยู่ลาวประตูใส่บ่ปล่อยบ่ปูคอมเมนต์มาอยู่ ปล่อยบ่ได้ ปูบอกไปแล้วเมื่อวานก็สิมีผู้เห็นอยู่ดอกที่เนาะ เบิ่งในเล่าใน ฮานอยไปคือว่า บัดสิเว้าย้อนหลังให้ฟังเด้อบัดนี้เด้อบัดมันแตกเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูใส่ เขาติดทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง บนได้เก้าสอง ตรงตรง ล่างได้เจ็ดแปดแม่พี่น้องเป็นตาเสียดายบ่ แต่ว่าเป็นเลขรูดที่เลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บานี้ก็ลาวสันติภาพ ได้แปดหนึ่งพี่น้องก็เข้าแปดหนึ่งรูดเข้าแปดหนึ่ง ลาวประชาชนนี่ ตัวจอตรงๆพี่น้องหกห้าแปด ได้ตัวจอ ลาว ประชาชนลาวนี่แล้วก็มาเอกตา เอกตาก็มาได้เข้ารูดเก้าเจ็ดเข้าหมดสุรอบพี่น้องเป็นตาเสียดายเนาะ ปูว่าโอ้ยปูนั่งปวดหัวอยู่ ว่าพี่น้อง เอฟ ซี สิท่วงแล้วเนาะท่วงอีหลีขอโทษขออภัยหลายๆเด้อคือว่าจังซี่แหละค่ะมันมีเสียงเพลงเสียงลำมา ทางช่องช่อง YouTube เขาเจ้าบ่ให้ มีเสียงเพลงเสียงลำบ่ได้ นี่ปู่ก็เฝ้านี่นี่เฝ้าทำที่สุดนี่จักเขาสิเปิดเคียงขึ้นยามใด จักหน่อยก็มันมีงานอยู่ข้างข้างนี่ประมาณเที่ยงน้อยๆนี่เขาก็เปิดแล้ว ยังมาเฝ้าจัดทำเด้ออันนี้ของวันที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ ก็เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดพุ่นละเฮาเห็นกันเนาะตีห้าสี่สิบห้าพุ่นละมันจังสิได้ฮู้ได้เห็นว่าเป็นตัวใดเนาะ มื้อนี้ ปู่ปล่อยวันที่ยี่สิบหกไปเห็นวันที่ยี่สิบเจ็ดได้อพี่น้องเด้อเข้าใจดอกผู้ใดเข้า มาเบิ่ง สุดลาวสุดนี่ลาวซีลาวนี่ ผู้ใดเห็นผู้ใดเบิ่งก็เข้าใจกันหมดแล้วเนาะพี่น้องเว้าให้เข้าใจขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ว่าปล่อยบ่ได้ ปู่ก็เลยปล่อยบ่ได้ก็เลยโอ้ยกั้นใจกั้นอยู่ <laughs> ก็คือเมื่อคืนนี่ก็ อันหนึ่งก็ผู้ใดได้ยินได้ฟังทางนี้ก็ อันเล่าสามเล่าสามัคคีก็ปล่อยบ่ได้อีกเรื่องเมื่อคืนนี่เดี๋ยวนี้นางปวดหัวอยู่ เล่าสามัคคีก็มีปัญหา มานี่เอาลาวประตูชัยก็เนาะผู้ใดรอลาวสามัคคีก็บ่ต้องรอเด้อมื้อแลง เบิ่งตาฮานอยไปฮานอยไปแล้ว กับลาวพัฒนาลาวสามัคคีนี่ ลมไปซะเกินเนาะพี่น้องเนาะลมไปซะเกินอย่าตามเด้อ อย่าอย่าหา หาตาฮานอยกับลาวพัฒนากับลาวประตูชัยนี่แหละพี่น้องเอาสามรายการเนาะ ฮานอยเห็นมื้อแลงลาวพัฒนาก็เห็น แล้วก็ลาวประตูชัยเห็นเห็นมื้อแลงคือกันล่ะประมาณสอง ประมาณเที่ยงบ่ายๆนี่ก็เห็นแล้วเนาะเอาบ่บ่หลายอย่าห่างเข้าใจกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆ ที่มันผิดพลาดก็ นั่น สิ่ง <coughs> มาแต่ทางนอกพุ่นดอกม้วนนอกพุ่นน่ะมันบ่ประกอบ หลายอย่างว่าเขามีเสียงเพลงเสียงหยังกับปู่ก็ไปว่าให้เจ้าของบ้านกับของเฮือนเขาเจ้าบ่ได้เด้ มันเสียงเพลงเสียงดังเปิดดังเปิดตู้บักใหญ่ผมเป็นงานใหญ่ไหม เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นงานอีกอยู่ยังบ่ทันแล้วอยู่งานอีกสามมื้อพุ่นจังสิแล้ว เอาพี่น้องหาโอกาสพอดีเอา บ่บ่หลายใหญ่ห่างเล่าประตูใส่พี่น้อง จัดให้แล้วเด้อขออภัยหลายๆ จับคู่ลาวประตูชัยวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ออกยามมื้อเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ตีห้าสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อ จับคู่ หกเจ็ด ขออภัยขออภัยพี่น้องขออภัยมาณที่นี่ล่ะ หกเจ็ด หกสี่เห็นแล้วพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อบ่เห็นก็คือมัน มันติดขัดอีหยังก็คือบ่แม่นถิ่ม เอฟ ซี ดิมันปล่อยบ่ได้ คันบ่ว่ารายการใดก็อย่าคันบ่เห็นก็คือแปลว่ามันมีปัญหาโลด คันบ่เห็นช่องหนึ่งก็ลองเขาเบิ่งสองช่องเขา ช่องสิบหกพารวย channel บ่เห็นก็คือให้เขาเบิ่ง ช่องตาขุนพารวยคันบ่เห็นทั้งสองช่องนี้มีปัญหาเลยปล่อยบ่ได้ ลางเที่ยก็ปล่อยได้ช่องเดียวจังซี่แหม ก็หก หกเก้า หกเก้า โอ้ยเลขเก้าก็บ่งามข้างนอกบัดนี้เขียนลมไปลมมา มันฟ้าวพี่น้องย่านเสียงเพลงดังขึ้นมามันสิยุติกันเลย คันมีเสียงเพลงนี่ยุติทันทีเลยเดี๋ยวนี้ไปบ่ได้ สามเจ็ด หยุดปั๊บทันทีเลยเดี๋ยวนี้ต้องปิดเครื่องเลย สามเจ็ดวิ่งปูฟ้าวแต่ดีนี่ วิ่ง ภาวนาอยู่ให้มือนี่อย่าให้เป็นเหตุการณ์คือเมื่อวานนี่ วิ่งหกเจ็ดหันเป็นคือเมื่อวานนี่ก็ บ่ได้เห็นกันอีกเลยพี่น้องเห็นกับมืออื่นพุ่นละมืออื่นมือฮื้อพุ่นละ มือรุ่นเป็นย่ำมือแรง ทุ่มสองทุ่มก็เริ่มแล้ว ยังอีกสามมือผลงานเข้าเจ้ายังอีกสามมืออยู่ข้างวัดนี่ ห้าสิบเมตรนี่ไปนี่ ปวดหัวคือยังนี่ก็ได้ยินเสียงบ่นี่ดังขึ้นมาคันอยู่สวนบ้านก็ยังว่าใครอยู่บ่เข้ามา วิ่งหกเจ็ด เห็น F F เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่คือบ่มีว่าซั่น ขอโทษขออภัยหลายๆล่อง วิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ดล่องสามเจ็ด จังได้ก็อย่าเฝ้าดังเถอะเครื่องนี้ยังก็ได้ อดทนก่อน เครื่องอย่าเฝ้าดังมา ให้แล้วงานมื้อนี้ไปก่อน ลาวสันติภาพ ลาว เสียดายพี่น้องเอ้ยเข้าตั้งสีลาว มีตดจ๋อซ้ำแตกตดจ๋อนำซ้ำ สันติภาพ จังสี่ละ เอฟ ซี แต่มันบ่เห็นก็คือเป็นแบบนี้ละ ผู้ที่ทิ้งเบอร์โทรไปให้เด้อ โทรมาถามเบิ่ง โทรมาถามเบิ่ง คันบ่เห็นเด้อ ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ถ่ายทอดคันบ่ได้ส่ง จังโทรมาถามเบิ่งผู้ที่ทิ้งเบอร์โทรไว้ดอกบัดนี้หาเทียมันมีปัญหาจังได มันค่าตรงใดเนาะพี่น้องเนาะได้เข้าใจ จับคู่ สามสี่ มื้อนี้สมหวังแล้วพี่น้องแตกไปแล้วสี่ลาวมื้อนี้ก็ต้องแตกอีก สามสี่สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าสี่ ห้าสี่ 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 ศูนย์สี่ ศูนย์สี่วิ่ง วิ่ง สามสี่ ตรงกันกะออกคือเก่านะพี่น้องเนาะ อยู่ไผอยู่มันอยู่ดอกโอ้ยนะ สามสี่เออเอาไปไหมเอาไปไหมตัวนี้ผิดแล้วเขียนผิดแล้ว เอาไว้สุดท้ายก็ได้กวางอยู่ ฟ้าวอะไรก็เป็นผิดหน้าผิดหลังนะพี่น้องเนาะสามสี่วิ่ง สามสี่วิ่ง ฟ้าวอะไรก็สั้นๆไปและล่ะพี่น้องเอ้ย ยันพี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นยันทรงบ่ทัน ยันเสียงเคียงดัง ก็เลยฟ้าว ร่อง วิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ร่องห้าสี่ ฟ้าวนำเสียงเคียง ตุบขึ้นมาอีกก็โอ้ยจบกันเลยงานนี่คันเสียงเพลงดังขึ้นมาอย่าเฝ้าดังเด้อเพลงเด้อ ยังสองรอบ ประชาชนลาว ให้ได้สรุปก่อนประชา งามบ่งามก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเข้าใจ ประชาชนลาวมันฟ้าว มันบ่ฟ้าวก็ว่างามคือเก่าแล้วเขียนหนังสือของปู่ ลาว ลาว ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ เก้าสอง ไอ้สองเก้า สองเก้า สองเก้าห้าเก้า สองศูนย์ก่อนสองศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์แล้วก็ อย่างละบาน ห้าเก้า โมเมนสองสาม สองสาม สองสาม ห้าเก้า ห้าเก้า วิ่ง วิ่ง สองเก้า บางงามกดสาเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อฟ้าวฟ้าว ย่านเคียงดังก่อน สรุปได้แล้วแต่สิดังบาดนี้ วิ่งสองวิ่งเก้า กลมเด่นเน้นสองเก้า ร่องสองสาม เลขร่องกับเลขตัวร่องกับเลขตัวกลมเอาไปวิ่นกันเด้อ พี่น้องคันสิเล่นสามตัว เอาสองคู่นี่ไปวิ่นกันมันสิมีเป็นเลขสามตัวออกมาโลด มันสิเป็นสามสองเก้าโลดนั่น มันสิมี เกินมาตัวหนึ่งเอาไปวิ่นกันเอา ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสำเร็จแล้วล่ะใกล้สิเสร็จสิ้นไปแล้ว ลาวเอกตา เอกตา เอกตา ตอรอตา เอกตา เอกตาจับคู่ เจ็ดหก เจ็ดหกสามสี่ สามสี่ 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 สามสี่แล้วก็ เจ็ดแปด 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 สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้สรุปแล้ว เขียงเคียงอย่าเผาดังสรุปแล้วดังเลยบาทนี่ หวยบ่แม่นวิ่งสี่ห้าแม่พี่น้องโอ้ยผิดเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อผิดแล้วผิดแล้ว สี่ห้าบ่แม่น พี่เจ็ดหกพี่โอ้ยเนาะ วิ่งเจ็ดหกพี่น้อง จบเลยจบเลย เจ็ดหกวิ่ง เขียนไปตะจิบตะแดนละฝ้าวและก็ได้ ย่านเสียงเคียงดังก้อนเจ็ดหกวิ่งพี่น้องวิ่งเจ็ดหก วิ่งเจ็ดหก ขีดสีแดงสีเขียวมั่วกันไปหมดแล้ว กลมเด่นเจ็ดหก ร่องเจ็ดแปด ที่เบอร์โทรไว้ฮัเทีย เป็นจังไดจังโทรมาถาม โทรมาถามว่าสิแจ้งรายการไปเด้อว่าหาเทียยามบ่ได้ส่ง ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ด ห้า แปด มันมีปัญหาแล้ว ก็เลยสิแจ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ ว่าเป็นโทรมาถามเลขนี่พี่น้องโทรมาถามว่ามันเป็นหยัง ผู้ขุนจะได้แจ้งรายละเอียดให้ฟัง เอาพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอแคปหน้าจอผิดพลาดไปไล่รายการเนาะ เล่าสามัคคีก็บ่ได้ออกมื้อนี้ เมื่อวานนี่เล่าประตูไส้บ่ได้ออกมื้อนี้เล่าประตูไส้ได้ออกเล่าสามัคคีหลุดไป เอามาแก้มือพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี้บ่ได้ออก คันออกก็รวยล่ะพี่น้องสุกูสุคนเพราะว่าเหล็กแตกหมดสูน้อยเอ้ยสูเล่า เขาหลุดหมดแตก ตัวจอตัวหนึ่งตรงๆเลยห้าแปดเลย เอาเล่าประตูใช่พี่น้องบ่บอกลายใหญ่ห่างจับคู่วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยพี่น้องเด้อ เลขที่ออกวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเช้า ตีห้าสี่สิบห้าเริ่มออก จับคู่เล่าประตูใจ หกเจ็ดหกสี่หกเก้าสามเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ดล่องสามเจ็ด เล่าสันติภาพ จับคู่สามสี่สี่หนึ่ง ห้าสี่ศูนย์สี่ วิ่งสามสี่ กลมเด่นเน้นสามสี่ ล่องห้าสี่ ประชาชนลาว จับคู่สองเก้าสองศูนย์สองสามห้าเก้า วิ่ง สองเก้ากลมเด่นสองเก้าเน้นสองเก้า ล่องสองสาม เล่าเอกตา จับคู่เจ็ดหก สามสี่เจ็ดแปด สี่ห้า วิ่งเจ็ดหกได้พี่น้องก็ตัวแดงๆผลตัววิ่งเจ็ดหกกลมเด่นเจ็ดหก ล่องเจ็ดแปดเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้เขาไม่กะ กดกระดิ่งติดตามไว้เมื่อวานนี่ขอโทษขออภัยได้หลายมื้อเช้านี่วางสิรถเนาะ ขอโทษที่ว่าส่งบ่ได้ มันเป็นคือเหตุเบาสู่ฟังนั่นล่ะไผสิฟังหยังก็ฟังให้จบโดนเด้อ คือมันเป็นเหตุว่า เพิ่นเปิดเคียง เสียงเพลงดัง ส่ง YouTube ไปได้ดิพี่น้อง YouTube ผิดกฎเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ให้มี ก็เลยบ่ได้ส่งกายเวลาไป เมื่อคืนนี่ผลมาดังอีกลาวสามัคคีก็เอาบ่ได้อีกพี่น้อง ก็เลยเป็นสองงานแล้วเดี๋ยวนี้งานลาวแต่ว่า ลาว ลาวพัฒนากับฮานอยได้คือเก่าเด้อกับ ประตูไส้นี่ล่ะสมหวังแล้วพี่น้องบ้านนี้ มื้ออื่นเช้ารวยกันเลยวันอื่นเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูทุกคนผู้ว่าหลุดไปเมื่อวานนี่เข้าใจเด้อขอโทษขออภัยที่บ่ได้ส่งส่งบ่ได้ มันเป็นคือปูเบานั่นล่ะเสียงเขียงดังมาตึบก็ดัง ปิดทันที ส่งก็บ่ได้ YouTube สิปิดช่องบาหมู่เจ้าก็สิบ่เห็นเลยบาดนี้เอาจังซี่ล่ะพี่น้องเว้าสู่ฟังแล้วเนาะเข้าใจกันเนาะ มื้ออื่นรวยอีก แต่ว่าเขาหมดสุ สุรอบเลยสี่รอบของเมื่อวาน ของมื้อเช้านี่ เขาจบเลยจบสุดนั่นเลย นี่แหละพี่น้องที่เบอร์โทรไว้ก็ให้โทรมาถามเบิ่งว่ามันเป็นจังไดขัดของจังได ก็เลขคือว่ามาให้โทรมาถามเด้อ คันโทรมาถามเลขเบิ่งทั้ง YouTube เอา มื้อนี้ก็ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนสุขๆมั่นๆกันละวันที่ยี่สิบเอ็ดยามมื้อเช้านี่ตีห้าสี่สิบห้าเริ่มแล้วเริ่มด้วยแล้วให้พี่น้องสุขคู่สุขคนโชคดีสมหวังลำลำรวยๆ เฮงๆปังๆกันเด้อพ้อกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี